ไขมันพอกตับเกิดจากอะไร แต่ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง P&Pwellness เพื่อดูแลสุขภาพที่ดีไปด้วยกัน ไขมันพอกตับนะคะ คือภาวะที่ไขมันสะสมอยู่ในเซลล์ตับมากเกินไป ซึ่งอาจนำไปสู่การอักเสบแล้วก็เกิดการผังผืดนะคะ แล้วก็เกิดเป็นตับแข็งในระยะยาว โดยสามารถแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักด้วยกันนะคะสำหรับไขมันพอกตับ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ไขมันพอกตับที่เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ตับเผาผลาญได้ผิดปกติประเภทที่สองนะคะ ก็คือไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์ มีสาเหตุหลักๆด้วยกันนะคะ ก็คือการกินของหวานของมันของทอดมากเกินไป โดยเฉพาะน้ำตาล ฟรุกโตส และไขมันทรานส์ ภาวะอ้วนลงพุงนะคะ หรือว่าผอมลงพุงที่เรียกว่า TOFI ก็คือการมีไขมันสะสมบริเวณช่องท้องมากเกินไป ดื้ออินซูลิน ก็คือร่างกายควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดี ทำให้เกิดไขมันพอกตับนั่นเอง เบาหวานชนิดที่สองเกี่ยวข้องกับความผิดปกติของการใช้พลังงานในร่างกาย ไขมันในเลือดสูง โดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์ ขาดการออกกำลังกาย หรือว่าไม่ชอบออกกำลังกาย ลดน้ำหนักผิดวิธี หรือว่าลดอาหารอดอาหารนานเกินไป และสุดท้ายนะคะ ก็อาจจะเกิดจากพันธุกรรมก็เป็นได้นะคะ อย่างสัญญาณเตือนที่กำลังบอกว่าคุณเป็นไขมันพอกตับอยู่นะคะ แต่ว่าสำหรับบางรายนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะไม่มีอาการเลย มีอะไรบ้างมาฟังกันค่ะ หนึ่ง มีอาการเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย สอง ปวดตื้อๆ บริเวณชายโครงข้างขวานะคะ สาม ค่าเอนไซม์ตับผิดปกติจากผลตรวจเลือด วิธีการดูแลนะคะ แล้วก็ป้องกันไขมันพอกตับมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง นะคะ พยายามควบคุมน้ำหนักและก็รอบเอวให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ สอง ลดน้ำตาล ลดน้ำอัดลม ลดอาหารแปรรูปทุกชนิด สาม พยายามออกกำลังกายทุกวันนะคะ อย่างสม่ำเสมอวันละ สามสิบ นาทีต่อวันก็ยังดีนะคะ สี่ พยายามงดแอลกอฮอล์ให้ได้น้อยที่สุด ห้า รับประทานอาหารที่ดีต่อตับนะคะ เช่น ผักผลไม้น้ำมันมะกอก แล้วก็ปลาทะเล สำหรับใครนะคะที่มีอาการดังที่กล่าวไปนะคะ หรือว่าเสี่ยงที่จะเป็นไขมันพอกตับอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ เรามาดูแลสุขภาพไปด้วยกันนะคะ